สวัสดีครับผมชาติเจริญทรัพย์นะครับ พาพี่น้องมาดูแคทเทอร์พิล่า หรือว่าไอ้หนุ่มมะกัน โอ้ นี่เจาะลาดยางนะครับ เจาะลาดยางหรือว่า เจาะทางให้ดูเลย แคทเทอร์พิล่าสามสองศูนย์ GC โอ้ดูบั้นท้ายดิ GC นะครับจะมี Next Gen มี GC มีหลายรุ่นเหมือนกันสำหรับ บั้นท้ายใหญ่ โอ้ ถือว่าใหญ่ถังน้ำมันมองชัดเจนนะว่าเป็นพลาสติกนะครับ สามสองศูนย์ GC นี่ อ่าน้ำหนักปฏิบัติการอยู่ตีไปเลยครับนะจะอยู่ประมาณยี่สิบเอ็ด ตันนะครับ ใช้เครื่องยนต์นั้นสี่สูบนะครับ สี่สูบเทอร์โบความมันเร็วอินเตอร์คูลเลอร์ระบายความร้อนด้วยน้ำ อ่า สี่ สี่จุดสี่ ตัวนี้ก็จะรีดม้าได้หนึ่งร้อยสี่สิบห้าตัวครับวัดรอบเครื่องก็ หนึ่งพันหกร้อย รอบต่อนาที นะครับนั่นคือว่าวัดรอบแล้วต่ำนะครับ ปุงกี้หนึ่งคิวครับ กล้องหลัง <laughs> วัยรุ่นสร้างตัวเขียนไว้ เอาเก็บปัดกันครับ เดี๋ยวแกจะทะลวง ถนนให้ดู ช่วงล่าง ไบเทคนั้นเจ็ดสิบเก้าเซนติเมตรนะครับจะไม่ถึงแปดสิบ roller เจ็ดตัว carrier สองตัว กาดข้างละ ตัวนะครับ อ่ะ สี่สูบก็เหมาะสำหรับงานก่อสร้างอย่างนี้แหละครับ โอ้มีลายแยกหรือว่าไปปิ้งให้พร้อมครับ อ๋อ โอ้ ทำไมงัดง่ายครับนะ โอ้ไม่ได้แข็งอะไรมากมายพี่น้อง แรงขุดงัด ที่บุงกีนะครับอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนิวตัน แต่ถ้าเทียบกับ ดี ทู นี่ ดี ทู จะหกสูบนะครับหรือว่า Next Gen หกสูบ แรงกดจะเยอะกว่านะครับแรงงัด แรงขุดแรงงัดที่บุงกีจะเยอะกว่า จะอยู่น่าจะหนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลนิวตันครับถ้าเป็น อ่า จี ซี จี ซี นี่สี่สูบนะครับพี่น้องคันนี้สี่สูบนะครับ สี่สูบก็จะงัดหรือว่าขุดได้อยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนิวตันทั้งน้ำมันเชื้อเพลิงเป็น พลาสติกชนิด พี อี แข็งมากครับ มีค่ายเดียวนะที่ใช้ ถังเชื้อเพลิงแบบ พลาสติก พี อี ทนครับทน แล้วก็ ย่น สายไฮดรอลิกได้ถึงเจ็ดสิบเมตรนะครับหมายถึงว่าไม่ค่อยมีสายไฮดรอลิกครับสำหรับแคทปัจจุบัน อ่ะดูเสียงครางของเขา ประกอบที่แดนแผ่นดินใหญ่ครับหรือว่าเมืองจีน แต่แบรนด์นั้น ยู เอส เอ <laughs> กระบอกสีดำ มีระบบ safety อย่างดีครับเวลาเดินหน้าถอยหลัง อ๋อกดเข้าไปครับ โอ้ หรือว่า ถนนเก่าก็ แข็งเหมือนกันครับแข็งเหมือนกัน เออ บุ้งกี้หนึ่งคิว ถ้าเป็นอ่า Next Gen นี่จะ หนึ่งจุดสอง นะครับ ถ้าเป็นสามสองสามนี่ หนึ่งจุดสามนู่น อ่ะ <laughs> กล้องหลังก็จะฝังอยู่บั้นท้ายเลยครับเฟรมเป็นตัว X เออ อ่ะเฉาะเข้าไปครับ ตรงนี้จะวางท่อแล้วก็น่าจะ สร้างเป็นสี่เลนก็เดี๋ยวปูใหม่ครับ ฮะดูบั้นท้ายเขาดิ อ่าบั้นท้ายแคทนี่ใหญ่ แล้วก็เครื่องยนต์ในห้องเครื่องนี่จะจะกว้างครับ เวลา maintenance นี่จะง่ายนะ เออ กดเข้าไป ลูกรังนี่ ดินแดงโล่เลยครับ ดู boom arm เขาใหญ่ หลอดไฟก็หลอดไฟแคทก็จะโอ้ตัวนี้ใช้ แอล อี ดี นะครับนะ แต่ว่าเป็นทรงวงกลม ทั้งหมดนี่น่าจะเดี๋ยวดูครับว่ามีกี่ดวง โอ้ส่วนทรงองค์เอวนี่ เขาใหญ่ครับนะ บั้นท้ายนี่ใหญ่ ใหญ่ดินระเบิดเลย หนึ่งสองสามสี่ ห้านะครับ ห้าดวงด้วยกัน หลอดไฟอ๋อกด หนึ่งร้อยยี่สิบเก้ากิโลนิวตันครับเจาะได้ เจาะเข้าไป งานขยายถนนหนทางก็เหมาะครับ ต้องระมัดระวังหน่อย เออ โอเคคุมได้ดีครับ ฝีมือครับฝีมือคนขับ โอ้ เสียงครางนิดๆส่วนเฟรมก็เป็นตัว X ตรงล้อนำก็จะเหล็กหนาครับ จะไปยืนรีวิวฝั่งนู้นไม่ได้น้องรถเยอะมากอันตรายครับ สายไฮดรอลิก ช่วงขึ้นบนนี่ใหญ่ครับ อ่ะ ใหญ่มากสำหรับแคท ท่อท่อไฮดรอลิกก็จะท่อเหล็กจะใหญ่เหมือนกันครับ โอ้สายไฮดรอลิกนี่ ถ้าเทียบกับค่ายอื่นนี่ใหญ่ครับ อ่ะ มีครางนิดๆเหมือนกันครับ เครื่องยนต์นั้นรหัส ซี สี่จุดสี่ นี่สี่สูบเทอร์โบของมันเร็วว่าจะ รถ จี ซี นี่จะจะมาเทียบกับ กับ รถขุดขนาด ยี่สิบ ตันนะครับหมายถึงว่าถ้าเป็นโกเบก็โกเบ Mark สิบเนี่ยสี่สูบก็ ต้องประกบกับตัวนี้ครับนะ หรือว่าจะเป็น Sumitomo เอฟ หก ก็ประกบกับ สามสองศูนย์ จี ซี จะไปเทียบกับ Next Gen ไม่ได้ครับ Next Gen นั้นจะจะใหญ่ขึ้นนะครับจะใหญ่กว่านี้ อ่า แค่ฟัดกัน กับสามสองศูนย์ จี ซี ก็น่าจะมวยถูกคู่นะครับ อ่าซานี่ก็สี่สูบเหมือนกันนะครับ อ่าสี่สูบ ก็มาฟัดกับ สามสองศูนย์ จี ซี ได้ครับนะหรือว่า จี เอ็กซ์ นะ จี เอ็กซ์ ก็น่าจะเครื่องบล็อกเดียวกันครับนะ ถ้าเป็น ส่วนราคานะครับค่าตัวก็ ปัจจุบัน จี เอ็กซ์ ก็จะ ราคาค่าตัวไม่ไม่แพงครับนะ กับค่ายแคท ส่วน Next Gen ก็จะ ถ้างานหนักๆก็ต้องเรียกใช้ Next Gen นะครับ แต่ถ้างานขยายถนน ทั่วไปก็เหมาะมากครับสำหรับ จี ซี ประหยัดเชื้อเพลิงเหมือนกันนะครับแล้วก็ การดูแลรักษาหรือว่า สมรรถนะเขาก็ถือว่าผ่านครับ แต่ไม่เหมาะกับงานเหมืองนะครับสำหรับ จี ซี งานเหมืองนี้ไม่เหมาะ โอ้ ว่าโซ่จะตึงไปเปล่า Caterpillar นะครับ Cat ก็แปลว่า Caterpillar Cat นี่แปลว่าแมว <laughs> แต่ Caterpillar นี่ แปลว่าตีนตะขาบนะครับหรือว่าหนอน แต่ว่าปัจจุบันก็ไม่ได้เขียน Caterpillar เต็มๆนะสติ๊กเกอร์ใช้คำว่า Cat ทุกคนก็บอกว่า แมว แมวป่าแมวดำมาแล้ว ค่อยๆครับ หนึ่งคิวนะครับบุงกี ห้าฟัน โอ้บุงกีแคทนี่หนาครับนะหนาปึ๊กเลย วัยรุ่น วุ่นวาย <laughs> ก็บอกว่าเขาติดสติ๊กเกอร์ว่าเคยลำบาก วัยรุ่นวุ่นวายครับ มองไปตรงดำๆนั่นเป็นถังนะครับ ถังเชื้อเพลิง เป็นพลาสติก อ่าพลาสติกก็จะไม่มีไอน้ำนะครับข้อดี นะ คือเวลาร้อนๆไป ถ้าเป็นถังน้ำมันเหล็กนะครับมันจะมีไอน้ำ คือใน ในถังน้ำมัน ในน้ำมันจะมีน้ำอยู่ข้างบนนะครับเวลาร้อนๆจะตีไปอยู่เพดานเพดานของถังเชื้อเพลิง แต่สำหรับ พี อี นี่ข้อดีก็คือ ไม่มีไอน้ำนะครับเกิดไอน้ำไม่ไม่ไม่เกิดขึ้น แต่ว่าถ้าถังน้ำมันเชื้อเพลิงเหล็กทั่วไปนี่มีครับนะ แคทก็เลยใช้ พลาสติกชนิดแข็งอยู่ได้เป็นพันปีนะพี่น้อง นะครับถามว่าย่อยสลายถ้าเทียบกับเหล็กนี่พลาสติกจะแข็ง จะอยู่ยงคงกระพันกว่า อืม อ๋อ ยังไม่ได้สเปคครับเฉาะหน่อย สนใจก็ดูได้ครับที่ YouTube ช่องชาติเจริญทรัพย์ หรือว่าเพจชาติเจริญทรัพย์ excavator ครับ ศูนย์ เก้า แปด สอง เจ็ด สอง สาม เจ็ด ห้า สอง หรือว่าจะสอบถามได้ครับ อ๋อ ส่วนอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิงครับ ก็อยู่ประมาณปัจจุบันก็น่าจะ สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า ลิตรครับต่อชั่วโมง เพราะว่า ช่วงนี้เนี่ยโอ้ เชื้อเพลิงค่อนข้างจะแรงครับอ่ะ ฝากกดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ